จึกๆเนี่ยนะ
ตั้งแต่ศูนย์หมูเด้งเล่นมาเนี่ยมีทีมเนี่ยที่
เข้าไปแล้วครับโอ้โห
โอ้โห
เอาละครับตอนนี้เหนื่อยแล้วตอนนี้สิงห์สนามนอกเหนื่อยแล้วฮะเพราะว่าศูนย์
4 แต้มแล้วฮะ
เพราะว่าทีม Midnight นี่นำขึ้นไป4 แต้มแล้ว
ครับ
นะครับเอาละครับตอนนี้อยู่ที่ใครนะจะเป็นผู้ที่ สามารถ ทำแต้มได้นะตอนนี้ จังหวะสุดท้ายสำคัญมากครับเพราะเป็นคะแนนเท่านั้นโอ้โห โดนปัดออกไปซะก่อนนะ
โอ้โห ปล่อยบอลหลุดมือไปเองครับลูกนี้ ถือว่าปล่อยบอลหลุดมือไปเองจังหวะเสียนะฮะ
เจ็บเจ็บนะแต่ไม่แสดงออก
ครับผมมันโดนปลายมือนะมันหลุดไปมันกลิ้งไปเร็วนะฮะเอาละครับ
ครับผม บอลอยู่ที่ Midnight ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ แล้วทำไมสมาชิกทีมงานเราหายไปไหนหมดนะ
นี่ครับ
เออ
เขาไปซ้อมตรงนั้น
อ๋อซ้อมน้องโอมนี่ ลงคู่ต่อไปด้วย ผู้บรรยายของเราเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหเป็นไงฮะ
ออกครับตรงนี้
อ๋อ
เดี๋ยวไปหาแจงล่างวิ่งไปกลางล่างก่อน
55 ฟาวล์ตรงนี้
ครับผม จะเป็นลูกโทษใช่ไหมฮะ
ไม่ฮะยัง
อ๋อยังครับ ต้องส่งหลังขึ้นมานะฮะ
ครับ
โค้ชนั่งเอง
โอ้โหลูกนี้ฮะ ขึ้นมาแล้วตอนนี้เสียสามนอกขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ ก็ค่อยๆลำเลียงลูกขึ้นมานะครับไม่ใจร้อนนะครับเพราะแต้มกำลังตามอยู่นะครับตอนนี้มองหาเพื่อนนะฮะส่งไปเรื่อยๆนะ
เสียจังหวะไปนิดนึงฮะ
ความแน่นอนไว้ก่อนนะครับเอาละครับชุดครับโอ้โหนิดเดียวเท่านั้นครับลูกนี้
โอ้โห เนี่ยฮะมาดูที่ quarter นี้นะใครจะแน่นอนออกกันนะฮะ
ครับ
อยู่ที่ท็อปครับของ Midnight ครับ เตือนขึ้นมาครับเตือนมา
เออเคลื่อนหน่อยคัดหน่อยเคลื่อนหน่อยเฮ้ย
ถ่ายมาท็อป นะ
เคลื่อนหน่อยเคลื่อนหน่อยคัดไป
ขึ้นมาตอนนี้ครับคุณท็อปครับ
นุก
ยังไม่ชูครับคนท็อปส่งกับเพื่อนหมายเลข8ครับส่งให้กับเพื่อนครับยังไม่ชูครับตอนนี้เอาแล้วครับ
ท็อป นัดครับ
ชูลูกนี้โอ้โห ออกไปซะก่อนครับสวนกลับเร็วครับมาที่ ได้ไหมครับ
เด้
แม่ไม่ได้นะฮะ ขึ้นมาแล้วครับทีม Midnight ครับขึ้นต่อเนื่องมาอีกแล้วครับตอนนี้โอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นไปเล่นไปตามเธอเนยเล่นไป
ครับแต้มขึ้นนำก็เล่นง่ายขึ้นครับทีม Midnight ครับตอนนี้ โดนขานะฮะ
เตือนขั้นหนึ่งเตือน ขั้นหนึ่งขั้นหนึ่งขั้นหนึ่ง
ส่งมาตอนนี้เป็น Midnight ครับยังครอบครองลูกอยู่ครับตอนนี้
ไม่เป็นไรเบรกไว้เบรกไว้เบรกไว้
เอาละครับแย่งกลับไปได้ครับในทีมสิงห์สนามนอกครับสิงห์สนามนอกขึ้นมาแล้วตอนนี้ เอาละครับต้องเอาให้ได้ครับเพราะแต้มยังตามอยู่นะครับแต่ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ต้องเอาแต้มคืนให้ได้ก่อนตอนแรกครับประการแรกของเราครับ ครับชุดนะครับตรงนี้3 แต้ม
สามคะแนนแม่
แม่ไม่โดนห่วงเลยลูกนี้
บ้านผมก็เรียก air ball ฮะ
แปลว่าอะไรฮะ
แปลว่าว่าวภาษาไทยฮะ
อ๋อ
ไม่โดนอะไรเลยฮะ
เป็นคำพูดอีสานนะฮะ เป็นคำพูดคนอีสานนะว้าว
อ๋อว้าวว้าว คือไม่โดนอะไรภาษาอังกฤษเรียก airball นะฮะ
เราขึ้นมาแล้วครับตอนนี้แล้วครับตอนนี้ นะครับมีนายของเราก็ลำเลียงลูกมาเรื่อยๆครับไม่รีบไม่รีบครับเอาความแน่นอนไว้ก่อนครับเพราะแต้มขึ้นนำแล้วนะเอาโอ้โหส่งพลาดนะฮะเอา
โอ้ พยายามจ่ายเลยพลาดเหมือนกันฮะ
แม่ต่างคนต่างพลาดนะตอนนี้ครับ ปุ๊บ เอ้ยโอ้โหลูกนี้แม่วางบอลได้สวยนะแต่พลาดไปนิดเลยไปหน่อยฮะเอาละครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สีสนามนอกกลับเข้ามาครับ เอ้ยโอ้โหแยกกลับมาได้ครับ
เออ
Midnight สวนกลับมาแล้วตอนนี้สวนกลับเร็วมาแล้วครับ Midnight ส่งให้คุณทองว่าทองส่งหมายเลข8ครับหมายเลข8ชุด โอ้โห
เออ
นี่สวยงามมากครับแม่
ต้องขอเวลานอกครับ
สีสนามนอกบอกว่าไม่ไหวแล้วต้องขอเวลานอกก่อนนะฮะแม่
โอ้โดนทิ้งห่างไปนี่โอ้โห
ดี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 
เมื่อกี้ยังติดติดกันอยู่เลยพี่
ครับ
ไปไปลุก
ก็ต้องบอกว่าเนี่ยครับ quarter ที่4เนี่ยสำคัญมากครับ มีเทคนิคอะไรก็ต้องใส่กันเต็มที่แล้วเพราะเป็น quarter สุดท้ายครับ
หมายเลข8ของ
39 ต่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
45 ห่างกันถึง6แต้ม ถามว่าเยอะไหมเยอะไหมครับ6แต้ม
เล่นเล่นไปตามเธอพวก
เยอะ
ก็จริงๆไม่เยอะ
มึงเล่นไปเล่นไป
เยอะ
เล่นไปไม่เป็นไร
เยอะถ้าหากว่าสูสีกันจะเยอะครับ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าหากว่าพลาดปุ๊บเนี่ยก็ต้องนำไปไกลเลย
ปี
ก็เหมือนเมื่อวานนี้ 7แต้มครับ
กสามตัวคัดวนหน่อยเฮ้ย
ครับผม
ครับก็
ปีกสามตัวมันคัดวนกันได้
ยังทำมาได้
โดนนำมาก่อน7แต้มก็ยังแพ้ครับ
เมื่อกี้
มันอยู่ที่เจอกับทีมไหนครับและทีมอะไรครับตอนนี้
คัดวิ่งมายิง 180 สวยแล้วเออเอาใหม่เธอหน่อยเมื่อกี้นุกเอาใหม่เออ
ครับตอนนี้ ถือว่าทีมของ Midnight นี่ตอนนี้ขึ้นนำแล้วและไม่หนำซ้ำยังบุกด้วย
ไม่ดูความเหนื่อยดูความเหนื่อยพวกมันด้วย
นะสวนกลับเร็วได้ดีด้วยฮะตอนนี้
เยี่ยมมากเลยนะฮะ
อยู่ที่ทีมของสิงห์สนามนอกจะแก้เกมอย่างไรนะเท่านั้นเองฮะ
ผมกำลังจับตามองผู้เล่นหมายเลข8นะของ
โอเคครับได้ครับ
สิงห์สนามนอกนี่ผม
มาเฮ้ยหานมองเฮ้ย
เหมือนม้าผม
มือด้วย
น่าจะเป็นผู้เล่นของ OSK ผมยังไม่แน่ใจนะแต่ไม่
คนไหนฮะคนไหนฮะ
หมายเลข8เลยนะฮะ
โอ้
ทีม ศิษย์เก่าสวนกุหลาบ
เฮ้ยโอ้โห โอ้โห เอาคืนมา3แต้มก่อนครับ
3แต้มก่อนฮะ
เอาละครับตอนนี้สำคัญมากนะช่วงเวลาต่อไปนี้ครับอย่ากระพริบตาครับตอนนี้ นำแค่3แต้มถือว่าไม่เยอะนะฮะอยู่ที่ใครจะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
เด็ดขาดในการทำแต้มนะครับตอนนี้เอาละครับ อยู่ที่ Midnight ครับตอนนี้ โยนไปโยนมาครับเอาละคุณท็อปโยนลงตรงนี้แม่ โอ้โหจะแยกกลับมาได้ออกหลังไป
เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตรงนี้
ซะก่อนครับ
เป็นของ Midnight ครับเป็นของ Midnight ฮะ
อ๋อเพราะว่าฟาวล์ใช่ไหมฮะ
ไม่ฮะลูกออกนี่ฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นไป
พยายามแย่งบอลกันแล้วก็ไปโดน สิงห์สนามนอกออกไปฮะ
เป็นลูกส่งของ Midnight ครับ
เป็นบอลของ Midnight ครับ พยายามไปจ่ายให้ลูกกันไม่ได้ฮะลูกนี้ตัดไปเลยครับมาครับไป จำชูเลยครับลูก3คะแนนด้วยครับโอ้ ลูกนี้
โอ้โหนี่แหละสำคัญลูกนี้ครับบอกเรา
ถ้าลงนี่เท่ากันเลยฮะ
เอาละครับตอนนี้ก็ Midnight ยังได้ลูกอยู่ครับตอนนี้เอาละครับหมายเลข55ของเราเพื่อนโอ้โห
โอ้โหลูกนี้ครับ
ไม่รู้กันนิดเดียวครับแหมพลาดครับเราก็เรียกว่า 55จะชูดนะแต่ว่าส่งให้เพื่อนนะฮะ
ทำไมไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วิ่งลงไปยืน
ไม่ได้ส่งให้เพื่อนส่งหลุดออกไปฮะ ไม่รู้อะไรเลยนี่
มันเร็วลูกมันเร็วมันก็เลย
เอาลูกมาเร็วเร็ว
ทำให้พลาดง่ายนะแต่อะไรช้าๆนี่ก็จะไม่พลาดเท่าไหร่นะฮะ
เร็ว ครับ นะ
ครับผม
โจครับโจหมายเลข4ที่โจ
ครับ
ตามรายชื่อผมไม่รู้นะมันฉายาอะไรผมไม่รู้ฮะ
ครับ
ผมบรรยายตามรายชื่อฮะ
เราเอาเป็นชื่อทีมจะง่ายขึ้นนะครับ
คือบางทีมันบางคนเนี่ยส่งชื่อมาเนี่ยจะมีชื่อจริง
ครับผม
แล้วก็มีชื่อฉายา
โอ
ที่เพื่อนเรียกกันอะไรเงี้ยนะฮะ
้
เออ
อีก2 คะแนนครับผม
เอาละครับนี่โอ้โหหนีไปแล้วตอนนี้ทีม Midnight ครับไม่ยอมนะครับไม่ยอมให้ตามมาง่ายๆฮะ ตอนนี้แต้มอยู่ที่47 ต่อ 42นะครับ โอ้โหตอนนี้สิงห์สนามนอกต้องหาวิธีแก้แล้วจะทำยังไงครับเอาชุด3 แต้มเลยดีกว่าเอ้ย
ครับโจ 3 คะแนนนะครับโอ้โหลูกนี้ติดขอบห่วงครับ
โอ้โห
rebound บอลครับ
เอาละครับตอนนี้ขึ้นมาแล้วครับ Midnight ขึ้นมาแล้วครับ
โอ้ท็อปเกือบพลาดเหมือนกันยังอยู่ฮะ
ยังอยู่เร็วว่าท็อปนี่ขยันด้วยและเร็วด้วยนะฮะ
เคลื่อนไปเคลื่อนไปเฮ้ยวนดิ
แล้วก็ชูด 3 แต้มได้ดีด้วยนะคนนี้นะฮะ
ไม่วน
นะครับมาต่อเนื่องกันเลยครับ ขึ้นมาปุ๊บออกไปก่อนครับ
โอ้โหลูกนี้ออกไปได้เสียจังหวะเลยฮะลูกนี้
ตอนนี้
เฮ้ยเราได้เฮ้ย
ทีม Midnight ครับเปลี่ยนตัวครับเอาไม้เลข11ลงไปนะฮะ
เหลือเป็นบอลของ Midnight ด้วยฮะ
โอ้โห ตอนนี้ได้มีการฮึกเหิมครับเขาเรียกว่า เริ่มได้ใจนะครับทีม Midnight ฮะ
ได้ใจฮะได้ใจฮะ
เดี๋ยวขึ้นมาครับเลข11ครับส่งไปเลข8 ครับ
โอ้โห ลูกนี้ครับขยับก่อนนะขาไปก่อนนะ
อะไรครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่วีเอาใหม่เอาใหม่กลับไปกันให้อยู่เว้ย
ครับขาไปก่อนนี่ไม่ได้ฮะถ้านักบอลนี่เวลาเคลื่อนตัวก่อนเนี่ย คือเวลาเคลื่อนตัวต้องมีจังหวะให้แค่2จังหวะ
เฮ้ยมาเฮ้ย
ถ้าเกินนี่ก็เป็น
อ๋อ
travelling นะ
โอ้โหมาแล้วครับโอ้โหไม่ยอมกันนะครับตอนนี้
นี่ อีก 2คะแนนตามมาฮะ
โอ้ตอนนี้เป็น
อีก 2คะแนนเหลือ3คะแนนตามหลังอยู่นะฮะ
ครับผมโอ้โห
เคลื่อนหน่อยวนหน่อยเคลื่อนหน่อย
นี่ไม่ยอมง่ายๆฮะ สำหรับสิงห์สนามนอกฮะ
เคลื่อนหน่อยวนหน่อย
นะครับตอนนี้สำคัญนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้เอาครับได้ลูกแล้วสิงห์สนามนอกครับโอ้โห
ไปแล้วครับโอ้โหลูกนี้
ยังไงครับได้ไหม
น่าจะไม่พลาดนะลูกนี้
โอ้โห เอาแล้วครับตอนนี้เอาแล้วครับ 1คะแนนเท่านั้นเอง
เหลือ1 คะแนน
แล้วเวลาก็นะครับไต่กันไปเรื่อยๆครับตอนนี้quarter ที่4แล้วด้วยฮะ
ครับผม
อยู่ที่ใครจะพลาด
มีอะไร ปล่อยให้เลยตรงนี้
ครับสำคัญว่าใครจะพลาดน้อยที่สุดนั่นเองครับตอนนี้
เคลื่อนหน่อยวนหน่อยเคลื่อนหน่อยเออ
ครับแม่ไม่ได้จะมาบอลเป็นของใครครับ
ไม่นะครับ เอาแล้ว
เป็นของ Midnight หลุดมือโอ้โหลูกนี้
โอ้ โหมาแล้วครับหมายเลข5ครับเลข5ได้นะครับ
ขึ้นมา
โอ้โห
เฮ้ยจ้าเวลานอกอะเรียกมาพักเลย
สวยงามมากครับปัดออกไปได้นะครับ
สติแตกแล้ว
เสียฟาวล์ลูกนี้
ก็ จะเป็นลูกฟาวด้วยนะครับ
คือพยายามจะแหม
เอาละ หมายเลข5ครับจะเป็นผู้สำเร็จโทษนะฮะ
เวลานอกครับตอนนี้
ทาง Midnight ของเล่นนอกเราตอนนี้ครับ
ไอ้ท็อปมึงก็เน้นไอ้เติงจนเกินไปเยอะ
คือนำอยู่ดีๆนะเมื่อกี้นี้
ก็บอกแล้วอะไรเกิดขึ้นได้ครับเพราะคู่นี้สูสีกันมากนะฮะ ตอนนี้เวลาก็ยังเหลืออยู่นะครับพอประมาณนะฮะ สำคัญที่ลูกโทษลูกนี้นะครับว่า
ไม่
เขารู้แล้วว่าจะส่งให้เตียง 3 นาทีครึ่งที่เหลืออยู่ฮะ
โอ้โหเยอะมาก
เยอะ
เคลื่อน
ยังต้องเหนื่อยอีกหลายรอบ
เคลื่อนวนเคลื่อนวนยิงเหมือนเมื่อกี้ที่มึง turn เมื่อกี้ที่มึงทำกันอ่ะ
ยังขึ้นไปหมดหลายรอบอะแม่ แต่ถือว่า
เคลื่อนหน่อยเออ
จุดคลายแม็กซ์จุดเปลี่ยนจะอยู่ที่ลูกโทษลูกนี้นะครับ
เอาใหม่ใหม่เด้งไอ้เด้งเด้ง
ถ้าชุดเข้าก็จะเสมอแล้วก็จะขึ้นนำนะครับ ครับผม แต่ถ้าชุดไม่เข้าก็จะต้องเหนื่อยต่อไปนะฮะ มาดูนะครับว่า จะทำได้ไหมนะครับในทีมสิงห์สนามนอกครับกับลูกโทษลูกนี้นะครับ โอ้โหคู่นี้มันจริงๆครับ กระพริบตาไม่ได้ครับแต้มนี่เคลื่อนได้ตลอดเวลาฮะ
ไม่ได้ฮะ โอ้โหเมื่อสักครู่นี้ผมไปห้องน้ำมานี่สกอร์มันเท่ากันเลย
ถูกต้องครับ
แป๊บเดียว
ลูกแรกครับ จากหมายเลข5ครับสิงห์สนามนอก
จะขึ้นนำหรือตีเสมอได้หรือไม่ฮะ
พี่ทอมไม่มีสามเลยพี่
โอ้โห
โอ
ตัวเอง้ก็ผิดหวังกันฮะ
ว่ามันไม่ค่อยมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับอันนี้
ใจไม่มา
ครับผม
มันก็บีบหัวใจ
พี่ท็อป
คน
เอายิงสามได้ยิงหน่อยพี่
ยิงเหมือนกันนะฮะ
เท่ากันแล้วครับโอ้โห
โอ้ โห
มาแล้วครับเริ่มใหม่ครับตอนนี้
เฮ้ย
โอ้โดนอีกทีนึง
เฮ้ยโอ้โหเอาแล้วตายแล้วเป็นเรื่องแล้วตอนนี้
โอ้โห เป็นเรื่องนะครับตอนนี้
แม่พลาดนิดเดียวลูกนี้ครับ
ไม่เป็นไรเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ช่วงท้ายๆครับตอนนี้กลับมาเป็นสิงห์สนามนอกครับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ขึ้นนำนะครับตอนนี้เป็น
รอบยิงสามได้ยิงก่อนไอ้
เป็น 4-9
ครับ
โซนยืน
ครับ
ต่อสู่ 17 นะครับแต่ไม่เป็นไรครับเวลาเหลือเยอะครับเหลือเยอะเวลาเหลือเยอะครับเราสามารถจะ
2แต้มนะฮะ
แก้เกมกันได้พลิกผันกันได้นะครับตอนนี้อยู่ที่ทีมไหนจะเด็ดขาดในการทำคะแนน
โอ้โห โดนจับ3 วินาทีฮะ โอ้โหเราไม่สามารถที่ไปยืนรอตรงนั้นได้นะฮะ
โอ้
เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยเอาใหม่ไม่เป็นไรท็อปเอาใหม่เอาใหม่
ในเวลาที่ครอบครองบอลนี่นะฮะ เวลาที่เราไปยืนในช่องสีเหลืองๆเนี่ยฮะ
ครับ
ไม่ได้ฮะ
ได้บอลต้องชุดเลย
ไม่ใช่หมายความว่าระหว่างครอบครองบอลเนี่ยไม่ได้
โอ้ครับผม
จะไปกางมุ้งรอนี่ไม่ได้พี่
อันนี้เป็นกติกาของเขาเลยนะฮะ
ครับผม
นะครับถึงสนามนอกก็จะส่งมา88ครับ
ตอนนี้
เดี๋ยวนี้ โอ้โห
สิงห์สนามโล่งๆครับโอ้ มันแหลมไปนิดนึง
ยัง ได้เอาละเอ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วสวนกลับเลยครับตอนนี้ Midnight ได้ดูครับมาแล้วครับ
ไหนครับ Midnight ครับทำไงครับ Midnight
โอ้โหยังมาไม่ได้ครับอ้อมแล้วครับส่งให้กับคุณ
ไปท็อป
ท็อปครับท็อป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอเออ
มองหาเพื่อนครับท็อปตอนนี้เอาแล้วครับไปดูนะครับฝั่งนู้นย้ายฝั่งครับ
ตีเคลื่อนไปเคลื่อนวนหน่อยเคลื่อนวน
ชุดมายังไม่ชุดครับแม่โดนบล็อกไปตลอดครับตอนนี้ชุดเองเลยครับตรงนี้ เอาแล้วเป็นเรื่องแล้วครับตอนนี้
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดนี่คือกลัวต่อเวลาเลย
โอ้โห
โอ้โห คู่ขี้สูสีมากคู่นี้
แม่ เอาแล้วครับ ถือว่าพลาดไม่ได้ครับตอนนี้
พลาดไม่ได้เลยฮะ
กระพริบตากันไม่ได้ครับ
นี่ครับตัดบอลไม่ยอม
ไม่เป็นไรนุกเอาไหม
ตัดบอลฮะ โอ้ตัดเข้าใน
ดี
ครับโอ้โหไม่ได้ลูกครับเอาแล้วครับมาแล้วครับ
มิดไนมาแล้วครับท็อปครับ
เอามาแล้วครับมองหาเพื่อนครับชุดแล้ว
อีกทีนึงครับ Midnight ครับ
มากครับลูกนี้แม่ โอ้โห
ลองถึงจังหวะขึ้นวางง่ายๆเลยนี่ครับ
จุดพลิกผันอยู่ที่ลูกนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ครับแม่
ก็ต้องมาดูฮะ
นะครับตอนนี้สิงห์สนามนอกก็ยังต้องเอาลูกคืนมาให้ได้ครับเอาแต้มขึ้นมาให้ได้ครับตอนนี้มองหาเพื่อนครับ ยังครับยังส่งอยู่ครับยังไม่ชุดครับเอาชุดเลยครับปุ๊บแม่นิดเดียวครับ
เลยไปนิดนึงครับ
เอาแล้วครับมิดไนท์ครับ
มีบาวบอลของ Midnight ครับ
แย่งลูกกลับมาได้ครับเอาแล้วครับขึ้นมาแล้วตอนนี้สวนกลับเร็วมาแล้วครับมองหาเพื่อนแล้วมีใครไหมไม่มีใครเอาเองเลย
อายมาครับ น่าจะเป็นลูก ลงด้วยฮะ
ฟาวด้วยครับแล้วก็ลงด้วย
น่าจะรับลงเอารับลงด้วยฮะตรงนี้
เอาละครับจะได้จุดโทษอีก
โอ้โหเป็นโบนัสอีกหนึ่งลูกครับเป็นทีมเพย์ตรงนี้
โอ้โห ตอนนี้ขอเวลานอกครับทีมสิงห์สนามนอกบอกไม่ได้ครับต้อง
เดโลกเดโลกเด
อยู่
เกมเลยเกมเลยครับตอนนี้
เดเดเด
ไม่ได้เหมือนกันนะโอ้โห
อีกทีนี้ อีกทีได้
นี่นะจุดพลิกผันนี่อยู่ที่ลูกผมว่าอยู่ที่ลูกเมื่อกี้นะลูกจุดพลิกผัน
ครับผม
อะไรไปเอาใหม่ใหม่ใหม่
ตามมาแล้วก็มาแซงฮะ
ครับ
พอมาแซงปุ๊บ
มึง
โดนจับ
ส่งเสียทิปไม่ได้เอาคืนมา
โอ้โหมัน เหนื่อย
โอเคเปล่า
ครับผมว่าจุดพลิกผันอยู่ที่ลูกเมื่อกี้ที่
เอาใหม่ใหม่
คุณท็อปแย่งมาได้แล้วก็กลับไปทำคะแนนได้ครับโอ้นะครับสำคัญที่ลูกนี้
ใช่ฮะแล้วก็มาวางทิ้งได้ครับผม เวลาเท่าไหร่ครับ
เวลาเหลือประมาณนาทีครึ่งฮะ
เทคนิคครับ นาทีครึ่งฮะโอ้โห
ใช่ผมรู้
สุดยอดนะคู่ขี้สูสีจริงคนนี้
โอ้โหตอนนี้ครับ
ตั้งแต่ quarter ที่2ที่3มาแล้วนะที่โอ้โหเป็นคะแนนเป็นอย่างนี้นะฮะ
ครับ
ไปไปเฮ้ยไปไปไปอีกทีนึง
ผัดกันนำผัดกันตามอยู่เนี่ยฮะ
มาดูที่ลูกโทษลูกนี้ครับว่า จะทิ้งห่างไปอีกหรือเปล่านะครับ โอ้โหตอนนี้ห่างอยู่4แต้ม โอ้โหนะครับ ตอนนี้วอร์มเนี่ยนะสิงห์ ทีมของสมบูรณ์เด้งกำลังวอร์มครับ
ครับเป็นทีมที่เป็นเขาเรียกว่า
รอคอยฮะ
top ระดับ top
ลูกแรกครับของหมายเลขหนึ่งครับ
ในเรียนดีฮะ
Midnight ครับ
โอ้โหลูกนี้ครับไม่ได้ลูกนี้
ไม่เข้าครับเอาละครับตอนนี้สวนกลับครับสวนกลับแล้ว
เบรกไว้ดิหมอเบรกไว้ไม่ฟาวไม่ฟาว
มาแล้วสิงห์สนามนอกมาครับสวนกลับแล้วมาครับ
หายไปสิงห์สนามนอก
เฮ้ยโอ้โหยังได้ครับไม่โดนแย่ไปครับ
ยังอยู่ที่สิงห์สนามนอกครับ มา
โอ้ยโอ้ยตามมาอีกแล้วครับ เหลือแค่ แต้มเดียว ตอนนี้โอ้โหเหลือแค่แต้มเดียวเท่านั้นครับตอนนี้โอ้โห
สองแต้มอีก1 นาทีไม่เป็นไร
คู่นี้ครับ
บีบหัวใจมากครับตอนนี้
ที่หัวใจจริง
วนวนเคลื่อนวนเคลื่อนวน
10 วิแล้วนะ
ดูต้องดูจังหวะครับว่า
ครับผม
9 8
ลง
3 คะแนนครับ จังหวะนี้
โอ้โห
ต้องดูครับมันจะบอลเป็นของใครครับ
เอา เออ
โอ้โห rebound เป็นของ Midnight ด้วยครับ
นี่นายส่งแล้วครับตอนนี้เอาแล้ว โอ้โหคู่นี้
โดนห่วง
หายใจหายคอไม่ทันเลยนะครับ
13วิ 13 วิ
เอาละตอนนี้ขึ้นมาแล้วเอาครับส่งให้กับเพื่อนครับทีมไม่ไนครับยังมองหาเพื่อนอยู่นะฮะ
เคลื่อนวนหน่อยเคลื่อนวนหน่อยเคลื่อนวนหน่อย
โอ้โหไม่รีบครับไม่รีบครับตอนนี้เอาจังหวะที่แน่นอนครับชุดเองครับชุดเองครับตอนนี้โอ้โห
บอลโอ้โห
ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ครับทีมไนครับยังได้
หลุด
เขานับอย่างนี้เป็นกฎใหม่กฎใหม่ 14วิ
อยู่นะฮะแม่บอลมันเหมือนจะเป็นใจจริงครับแต่ช็อตลงทีไรก็มาเข้าที่ ทางของมินไนครับมินไนชุดเอง
โอ้ยังอยู่
โอ้โห
โอ้ดูเทิร์นของ
สิงห์สนามนอกครับสวนกลับมาแล้วครับตอนนี้เอาละตอนนี้
ทีมสามนอกครับ
อยู่ที่ใครจะเฉียบขาดในจังหวะสุดท้ายครับโอ้โห แม่ลูกนี้ครับเป็นไงครับเอ้ยชุดโดนแยกมาเอาครับยังสิงห์สนามนอกยังได้อยู่ครับหมายเลข8ชุดเลยลูกนี้
ยังอยู่ครับ โอ้โห ลูกนี้
ไปดิไปดิไปดิ
เอาละครับ แม่คู่นี้ผมไม่น่าเชื่อโอ้โหแล้วครับจะชนะเลยนะครับ
นึกไม่ออกเลยครับโอ้โหกลับขึ้นมาแซงนำครับ
สวนกลับมาครับตอนนี้
โอ้ยบาวันโอ้เสียเปล่าลงตรงนี้ครับ
โอ้โห
Midnight ครับ
แม่
โอ้โห โอ้โหคู่นี้โดนทีเด็ดของหมายเลข8นี่ครับ ผมจะโอ้โหนี่มาครับผมถ้าจำไม่ผิดนี่
ครับ ไม่ฟาวไม่ฟาวครับ
ครับต้องสั่งเพื่อนเลยครับ
ส่งหลังนะตรงนี้
โอ้โหลูกนี้ครับ
สีฟ้าสีฟ้า
โอ้โหตอนนี้ครับ อยู่ที่ใครครับจะ
เป็นสมบอลส่งของสิงห์สนามนอกครับ
เดี๋ยวตี
สนามนอกขึ้นมาครับตอนนี้อ้าว
ต้องตีฮะ ต้องตีฟาวล์เลยครับเพื่อหยุดเวลาครับผม
อ๋อ
คือเวลาฟาวล์นี่เวลาหยุดครับ เวลาหยุดนะแล้วก็เผื่อที่จะให้ มีโอกาสได้เป็น turn ของตัวเองนะฮะ
ครับคู่นี้บอกตรงว่าแหมสนุกมันมากคนนี้พูดถึงว่าโอ้โหดูไม่ออกว่า
โอ้โหสุดยอดครับ ผมมองคู่นี้ไม่น่ามีอะไรฮะแต่ว่าดูไปดูมานี่โคตรสนุกเลยฮะ
ครับผม
โอ้โหตีฮะเนี่ยฮะต้องตีให้
ให้ฟาวเพื่อ
คือหลายๆคนทำไมเล่นอย่างนี้
ครับผม
ก็คือถ้ามีการฟาวล์นี่หยุดเวลาฮะ
ครับ
หยุดเวลาแล้วก็ยังมีโอกาสให้ทีมตัวเอง
อ๋อ
นะครับผม
เรียกเป็นการฆ่าเวลา
นะฮะ
ถูกต้องแล้ว ขึ้นมาครับตอนนี้
เขาต้องเล่นอย่างนี้ครับโอ้โหมาแล้วครับยอมแล้วครับอย่างนี้ครับโอ้โห
มาครับ